เปิดค่าตอบแทนของนิกกี้ ณฉัตร เปิดใจออกมาถึงความสัมพันธ์ล่าสุดผ่านทางช่อง YouTube ของนิกกี้ ณฉัตร ซึ่งทางก้อยเผยว่าอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราทั้งสองได้เลิกกันแล้วแต่เป็นการเลิกกันด้วยดีนั่นเองค่ะ วันนี้เลยมาบอกให้รู้ทั่วกันตกลงว่าได้เลิกกันแล้ว อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยค่ะ ล่าสุดทางเว็บไซต์ได้ทำการวิเคราะห์รายได้ที่นิกกี้ได้รับจากการเปิดช่อง YouTube มีรายได้โดยรวมต่อเดือนราว 402,205 บาท รายได้แต่ละคลิปวิดีโอจะอยู่ที่ราวๆ 92,015 บาท ในขณะเดียวกันมีผู้เข้าชมต่อวันประมาณ 234,074 คน คำนวณรายได้รายวันโดยประมาณอยู่ที่ 561,330.19 บาทนั่นเองค่ะ ขณะที่รายได้โดยประมาณเรียนราวจะอยู่ที่ 1,683,905 บาท เป็นจำนวนตัวเลขดังกล่าวเป็นเพียงการประมาณรายได้คร่าวๆเท่านั้น